ไปหาเพื่อน พยาบาลใจดีตอบตกลง ระหว่างทาง อับราฮัมเล่าเรื่องราวของตัวเองให้พยาบาลฟัง ตอนนั้นผมโชคดีที่หนีออกจากค่ายกักกันได้ เปียเตรกเพื่อนรักช่วยชีวิตผมไว้ ก่อนจากกัน เขาให้เสื้อคลุมและเงินที่ขโมยมาจากพ่อของเขา ผมจึงสาบานว่าจะเขียนจดหมายมาหาเขา ผมจะกลับไปพบเขาอีกครั้งแน่นอน แล้วบอกเขาว่าผมโชคดีแค่ไหน
Mi suerte.
แต่ผมไม่รู้ว่าทำไม ผมกลับไม่รักษาสัญญาของผม
No cumplí.
ตอนนี้คุณกำลังทำตามสัญญาของคุณแล้ว จริงๆ แล้วอับราฮัมไม่ได้คิดจะผิดคำสัญญา แต่เพราะบางสิ่งในยุคสงครามนั้นหนักหนาเกินไป เขากลัวว่าส่งจดหมายไปแล้วจะไม่ได้รับการตอบกลับ สำหรับเขาแล้ว นั่นคือความสิ้นหวังที่แท้จริง ไม่นานพวกเขาก็มาถึงถนนที่คุ้นเคย อับราฮัมมองทุกอย่างรอบตัวด้วยความตื่นเต้นอย่างยิ่ง เมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อนที่เขาเดินผ่านถนนสายนี้ สายตาคนรอบข้างล้วนเหมือนกัน แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ สงครามจบจริงๆแล้ว อับราฮัมรู้สึกโล่งอก แต่ก็กลัวเช่นกัน